สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปแต่งกลอนแปดกันค่ะ สำหรับงานครั้งที่ 24 นะคะ ให้นักเรียนแต่งกลอนแปดที่เกี่ยวกับตัวเองคนละ 1 บทนะคะ โดยนักเรียนต้องแต่งตามฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปของคุณครูได้นะคะ ใน EP ที่ 19 สิ่งที่คุณครูกำหนดในการแต่งกลอนครั้งนี้นะคะ ให้นักเรียนมีชื่อของตัวเองนะคะ ชื่อจริงหรือชื่อเล่นก็ได้นะคะ ในบทกลอนของตัวเองด้วย แล้วพบกับคุณครูใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ